มาแล้วครับ วันนี้เกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดานะครับ พามาเที่ยวชม วิถีชีวิตการตกปลาหน้าดินนะฮะ ของอำเภอเกาะช้าง อันนี้คือรถเข้าออก จากฝั่งฮะผ่านจุดคัดกรองของอำเภอเกาะช้างนะครับ ขึ้นจากเรือต้องคัดกรองก่อนฮะ ก่อนเข้าอำเภอเกาะช้างก่อนเข้าไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ นี่ครับสะพาน ที่เอาไว้ตกปลา คือมันเป็นท่าเทียบเรือเก่านะฮะแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วครับ เอาละครับ อันนี้คือการท่องเที่ยวหว่านปลานะฮะ
ปลาลูกใหญ่อะ ปลาลูกใหญ่อะมันกินเบ็ด เออ
อันนี้มีทั้งตกปลา มีทั้งหว่านปลานะฮะ
ตัวเขียวๆอ่ะ ว่ายไปว่ายมาอุบยุงเนี่ย ยามตกเย็นไม่กินหรอก
พี่น้อง อำเภอเกาะช้างมาหาอยู่หากินครับหว่านปลาหว่านปูตกปูตกปลานะครับ จากรายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดาฮะช่อง YouTube ครับวันนี้ขออนุญาตถ่ายทำหน่อย นี่ครับนี่คืออำเภอเกาะช้างนะพื้นที่โดยรวม เป็นทิวเขาสลับซับซ้อนฮะสวย มาเที่ยวเกาะช้างชมวิวธรรมชาติก็กำไรแล้วฮะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะขับรถเล่นดูธรรมชาติก็สวยที่งามที่สุดละ
อ้าว คนซักผ้าทำไมมาทำอะไรเนี่ย
ทำสารคดีครับ
ไม่ฟ้องไม่ทำ เปิดร้านเหรอ
เปิดครับเปิดให้พนักงานทำผมก็ชิ่งทำสารคดีไปเรื่อยนะครับ เห็นไกลเรียบๆนั่นคืออำเภอแหลมงอบนะฮะ โน่นอำเภอแหลมงอบ แล้วมาโนกท่าเทียบเรือเซ็นเตอร์พอยต์เห็นเรียบๆเรือจอดขาวๆนู่น ตามมาด้วยท่า แล้วก็ตามมาด้วย ฐานทัพเรือ ในฐานทัพเรือนะฮะ มีเรือรบไทยจอดอยู่ ตามมาด้วย อ่าวธรรมชาติฮะ อ่าวธรรมชาติมีเรือ ของเกาะช้างเฟอร์รี่จอดอยู่นะฮะฝั่งโน้น ส่วนที่มองทั้งหมดในพื้นน้ำทะเลทั้งหมดเลยนะฮะ สวย เกาะช้างนี่โอบล้อมด้วยทิวเขา สวยงามแล้วก็อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดก็คุมพื้นที่อยู่ทั้งหมดนะฮะสวยสวยมาก อันนี้เรือเฟอร์รี่เซ็นเตอร์พอยต์ฮะ กำลังรอ รถ เที่ยวต่อไป เดินทางออกสู่อำเภอแหลมงอบฮะจังหวัดตราด หาอยู่หากินของอำเภอเกาะช้างนะฮะ ท่องเที่ยวไปหากินไป
ว่ายไปว่ายมาเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในช่วงเดินหาปลาอยู่ครับ เป็นปลากระบอก จะว่ายมาหากินสาหร่ายทะเล
มันไม่กินเลนหรอกกินเลน ตายเลย นี่ว่ายไปว่ายมา เพื่อโยนหินไปเขาดิไปเขาหินเลยน่ะ
เดินหาปลาเลยครับ มือหวานก็เดินหา มือตกก็ก้มหาอันนี้มือตกนี่มือตกปลาเนี่ยยึกยึกยึก ความสุขเล็กๆของพี่น้องชาวอำเภอเกาะช้างครับ ระหว่างที่รอลุ้นปลาอยู่นะครับ ล่ะเสียงชาวเกาะลงเลยอ่ะ
เออ
วันนี้ไปสลักเพชรไปทำสารคดีสวนทุเรียน
อ๋อ
เจอเห็นยืนอยู่ก็เลยวิ่งลงมา
สองทีมั้งสองที่15 โลได้
ล่ะ
โอ้ตัวแขนเนี่ย
โอ้โหเบลอเลยนะ วันนี้ได้หายากเลย อันนี้เรือบรรทุกสินค้านะฮะ จาก กรุงเทพมหานครวิ่งเข้าประเทศกัมพูชา เป็นเรือบรรทุกสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค วัตถุก่อสร้าง อุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหลายฮะมากับเรือลำนี้ วิ่งผ่านอำเภอเกาะช้างเข้าเกาะกูด ผ่านเกาะกูดเข้าเกาะกงฮะเข้าประเทศกัมพูชาไป
โยนเสร็จแล้วฝูงมันจะแตกออกข้างนอกแล้วมันจะคอยว่ายหาหิน
เวลาเราก่อนหว่านเราโยนหินก่อน
ใช่ใช่
เป็น ภูมิปัญญาของคนโบราณเนาะ
ใช่ใช่
เราคนสมัยใหม่แล้วเราก็ต้องจัดเก็บมาใช่ไหม
จดจำไว้ครับ
อย่าให้หาย ภูมิปัญญาชาวบ้านโยนหินแล้วก็ถึงหว่านตาม
มีสองวิธีครับ คือ ขั้นแรกบางทีมันก็จะกินเลนครับแล้วมันก็จะพลิกท้อง พลิกท้องก็จะเห็นเกล็ดมัน
อ๋อ
อีกวิธีหนึ่งคือมันจะดีดหางหน้าน้ำครับ
ดีดหางหน้าน้ำ
ขึ้นมาดีดหางมันผิวน้ำน่ะผิวน้ำนะครับ
อ๋อ แล้วเราก็
เราก็โยนหินเลยโยนหินแล้วก็หว่านเลยครับ
อ๋อโยนหินแล้วก็หว่าน
ถ้าเกิดเห็นนะครับ
โยนหินแล้วก็หว่านเนี่ยโยนหินเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้คือ ปลานี่มันจะเป็นปลาขี้สงสัยครับตกใจ
อ๋อปลาขี้สงสัย
มันจะว่ายออกก่อนพอโยนหินไปมันจะแตกฝูงก่อนมันจะว่ายออก แล้วสุดท้ายมันจะก็ไปว่ายเข้าหาหินครับค่อยๆว่ายเข้าหาหิน
อ๋อ อ๋อว่ายกลับมาหาหินแล้วเราก็
หว่านครับ
อ๋อเราก็หว่าน
ครับ
อันนี้เป็น เกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของ คนในอำเภอเกาะช้างฮะมีวิธีหว่านปลากระบอกน้ำทะเลมีวิธีของเขานะครับ นี่คือ ภูมิปัญญาคนโบราณที่เขาสอนลูกสอนหลานไว้ถึงทุกวันนี้นะฮะ อันนี้มาตกปลานะครับ มาตกปลาทะเล อันนี้ตกสนุกนะฮะไม่ได้ตกเป็นอาชีพตกสนุกสนาน อันนี้ ปลากระบอกที่หวานได้นะฮะ เอาปลากระบอกไปเป็นเหยื่อนี่ เสียดายปลาเลยดูสิ ต้องแล่ฮะ แล่ก่อนเอาเกล็ดออกก่อน ปลานี่กินดีกว่าคนอีกคนบางทีทอดทั้งเกล็ดเลย แต่จะเอาปลากระบอกตกปลาต้องขอดเกล็ดก่อน
นี่ไหม นี่ไหม เหี้ยปลาเป็น10 ตัวจับทอดแต่3 ตัวแม่เหี้ย จะทำหล่นเก่งเลยเหี้ย ไปเขาเผา
นั่งอยู่บ้านเซ็งเลยเฮีย
เนี่ย
ดูสิ ปลากระบอกโลละ70-80เอามาตกปลาทะเลดูที่พี่น้องเลย <laughs> แล่ แล่ปลาให้เป็นชิ้นๆก่อน
นี่เข็มลงแล้วนะโอ้โห ปลาน้ำตื้น ปลาน้ำตื้น
ให้ดูสิแล่แบบไหน เอาแล่มาเป็นแบบนี้ เลือดแดงแป๊ดเลยนะฮะเลือดแดงแป๊ดเลย หั่นชิ้นบางๆหั่นเท่านี้เลยครับ หรือเอาเท่านี้เลย
แบ่ง
อ๋อแบ่ง
สองคัน
อ๋อแบ่งใน2คัน แล่ออกก็แบ่งใน2คัน
โอ้ยใจไกลอย่างนั้นเหรอ
เกี่ยว เบ็ดที่กี่ตาฮะ ใช้เบ็ดกี่ตา สองตา ดูวิธีเกี่ยวนะครับ เกี่ยวกึ่งหัวตาหนึ่งแล้วก็ เกี่ยวกึ่งหางตาหนึ่งนี่เลยฮะ อันนี้การตกปลา
มาอีกแล้ว โอ้ย ตายแล้ว มาทำไมเนี่ย หลอกตามตัว10 ตัวเกือบไปของเขาเลยหลุดเกลี้ยงู
ตีเบ็ดป ด โน่นตกไปโน่น
มันเหน่งหล่อหลังแดงมาตัว2 โล อย่างเงี้ย
เปิดหน้าลอกก่อน
โอ้ยกี่ป่าบานเลยเพาะมาทีเดียวปลาหายเกลี้ยง เพาะมาตังเดียวไปอยู่เลยปลา
ครับ เช็คลอกก่อน เช็คลอกก่อนว่าโอเคไหม ดูสิโอเคไหมโอเคเปิดหน้าลอกปิดหน้าลอกให้พอดีพอดีนะครับ แน่นไป เสียบ เนี่ยมีที่เสียบไปเสร็จนะ กอสายเข้าหน่อยนึง
เช่ากินยาบานอ่ะตอนนั้นมัน
ให้เบ็ดมันตึงๆนิดนึงไอ้ปลายคันพัน
ปลาไหลตุ้มตุ้มตุ้มมันฆ่าเนี่ย
ปลายคันพันนี่เธอเป็นสายหายถ้าปลากระชากแล้วเบ็ดขาดนะ เอ็นพันสาย เอ็นพันปลายคันนะเนี่ย
หาหมูไหนเนี่ย
แต่สงสัยทำไมผมพากเก่งผมก็เคยทำครับก่อนผมมาเกาะช้างใหม่ๆไม่มีงานทำก็ตกปลาขายเนี่ยนะครับ ตกปลาตกหมึก อันนี้เช็คสาย พอตึงๆคอ โอเคจบไปหนึ่งคลิป นี่คันที่สองนะฮะตีคันที่สอง
ไม่รู้
ตัวมันทำได้
ตุ้ม โน่นมองเห็นไหมไม่รู้ ประมาณ50 เมตรตีไป อันนี้ตกปลาใหญ่นะฮะปลาเป็นกิโล
เหวี่ยงเรือไฟเอ็นจนขาดอ่ะ ตัวย้ายเท่านั้นอ่ะ นี่จะขืนนะสมมติว่ามันติดหรือว่าติดใกล้ที่ไหนขาดจะตุ้ยเนี่ย ขาดแน่
เสียนคนนี้เสียน
ไม่เหลือแล้วเนี่ย ที่นี่มันไม่ติดแต่มันไปรู้ ตัวหนักเป็นกิโลอ่ะ
ติดปลาไปเกิน
เข็มเห็นเบ่งมามาตรงมาไหนเห็นเบ่งมีเหยื่อเนี่ย
นี่
ตัดมาด้วย
เมื่อเช้าไปตกที่ไหนผมเห็นอยู่
นี่โอ้ยไหวคือโดยพัด
เอาแล้ว
โอ้
หันไปแล้ววาย
โอ้โห
ตายเวียงแล้วเวียงแค่เนี่ยกูตายแต่
ขึ้นนานจะเกินแล้ว
โอ้
แหขึ้นนานเกิน
เกี่ยว
อดอายเลยอ่ะ
ตายละตายละ
เนี่ยปลาเต็มเลยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยที่วิ่งอยู่ตรงเองเนี่ย
เนี่ยปลาว่ายอยู่นู่นอ่ะโอ้โหถุงเลย
เออ
ตาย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 
คนละมอง
ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยเร็วๆวิ
เนี่ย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 
เอาหมาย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 
เร็ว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 
ยังอยู่ยังอยู่
เนี่ยเนี่ย
โอ้เพียเป็นฟูเนี่ย
โอ้ยยัดมันทำไงมึงวะ โอ้ยอ่อนจริงด้วย
โอ้ อยู่น่ะ
อยู่อยู่อยู่
อยู่ไอ้ตอน
ตายไอ้นี่อะไรถูกนะ
ไอ้รอบแรกก็บานอยู่แล้วไอ้รอบสองไม่บานแล้ว มันล่า อยู่น่ะ
ตายที่ได้ปลาเนาะ
อยู่ปะ
ไปเร็ว ดูเอา
โน่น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 
ใช่
เฮ้ยยินไหมเฮ้ย ไอ้รอบแรกกลม โอ้ยฝูงใหญ่ยิ่พายเหี้ย